แต่อย่างที่ผมบอกกับท่านว่าตลอดเวลาเกือบจะ 20 ปีตั้งแต่ปี 49 มาจนถึงปี 68 ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ การแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งใหญ่แทบจะทำไม่ได้เลย เหตุผลที่ทำไม่ได้เลยส่วนหนึ่ง เพราะว่า ความไม่สมัครสมานสามัคคีกันของพรรคการเมืองกันเอง หรือว่าอาจจะมี องค์กร ที่ทำหน้าที่ในการควบคุมดูแลการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เอาพูดชัดๆก็คืออย่างศาลรัฐธรรมนูญเขาก็ไปวางเงื่อนไขว่าทำอย่างนั้นไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่ได้ทำอย่างนู้นไม่ได้ หรือถ้าทำได้ก็มีเงื่อนไข 1 2 3 4 5 กำหนดขั้นตอนในเยอะแยะมากมาย เราก็พบว่านะฮะ ไม่ว่าจะอย่างไรเสียถึงแม้การแก้ไขรัฐธรรมนูญอาจจะมีความยากลำบากอยู่บ้าง ในสถานการณ์ปัจจุบันมีข้อจำกัดพวกนี้ แต่แน่นอนละฮะพรรคการเมืองทุกพรรคถ้าถือตัวเองว่าเป็นพรรคที่ยืนอยู่กับประชาชน อยู่กับระบบการปกครองแบบใดเราก็ต้องพยายามผลักดันให้เกิดการแก้ไข จะมากหรือจะน้อยก็ต้องพยายามแก้ไข วันนี้ไม่สำเร็จพรุ่งนี้ก็ต้องพยายามให้สำเร็จ มันก็เหมือนกับชีวิตมนุษย์แหละฮะนะชีวิตมนุษย์นะหมดความหวังมันก็ไม่มีอะไร แต่ถ้ายังมีความหวังยังไม่สำเร็จก็ทำกันต่อก็ทำกันต่อ